ในคลิปนี้ผมก็จะมาใช้ชีวิตเป็นหมาจิ้งจอก 24 ชั่วโมงกันนะครับทุกคนนะ ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะครับว่าผมจะอยู่รอดหรือไม่นั้นเราเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมเลยทุกคนไป let's go โอเค 1 2 3 แปลงร่าง ว้าว และนี่คือหมาจิ้งจอกนั่นเองนะทุกคนนะ น่ารักอ่ะ โอเคนะ ซึ่งภารกิจของเราในวันนี้คือเราต้องเอาชีวิตรอดให้ครบ 1 วันนั่นเองนะทุกคนนะ โอเคทุกคน ไป let's go เฮ้ยทุกคนเราเจอหมู่บ้านนะทุกคน เฮ้ยโชคดีมากอ่ะ โอเคนะ ตาม step เลยนะทุกคนนะ เมื่อเราเจอหมู่บ้านเราก็ต้องไปขโมยของ โอเคนะ ไปทุกคนไป เราก็ไปขโมยของกันเลยนะทุกคนนะ โอเคไป นี่เปิดประตูเข้าไป เนี่ยมีอะไรบ้าง มีขนมปังนะ ขนมปังอยู่2อันนะ แล้วก็มีแอปเปิลอยู่3ลูกนะ แล้วก็มีมันฝรั่งอยู่3อันนะ มีขนนกอยู่1อัน แล้วก็มีมรกตอยู่1อันนะ โอเค ไป แล้วก็ไปขโมยต่อกันเลยนะ ไหนมีอะไรบ้าง โอ้ มีขนมปังอีกแล้ว มีมันฝรั่ง ตอนนี้ได้มา9อันแล้วนะทุกคนนะ แล้วก็แอปเปิลได้มา6อัน โอเค เยี่ยมไปเลย ไหนมีที่ไหนให้เราได้ขโมยอีกบ้าง อุ๊ย บ้านหลังนี้หลังใหญ่มากเลยอ่ะ ไหนมีอะไรให้เราขโมยบ้าง โอ้ มีหีบด้วยทุกคน มีมันฝรั่งนะ แล้วก็มีขนมปังอยู่3อัน โอเคนะ ผมว่าผมมาตัดไม้ก่อนดีกว่าทุกคนนะ คือแบบเล่นมาตั้งนานแล้วไง ไม้ยังไม่ได้ตัดสักต้นเลย โอเคทุกคน เรามาตัดไม้ก่อนนะทุกคนนะ โอเคตัดไม้สร้างโต๊ะคราฟ แล้วก็ stick โอเค วางไปเลย โอเค แล้วก็สร้าง pickaxe นะ แล้วก็ขุดหินกันเลย ผมจะขุดหินไปสักประมาณ 17 ก้อนแล้วกันนะ โอเค ขุดหินยาวเลยจ้า 15 16 แล้วก็ 17 ก้อน โอเค ครบพอดีเลย แล้วก็เราก็จะ craft นี่ stone sword นี่ แล้วก็ stone axe stone pickaxe แล้วก็ furnace โอเคนะ ตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็ครบเป็นเรียบร้อยทุกคนนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะที่เราก็จะไปกำจัด iron golem ทุกคนนะ โอเค golem อยู่ไหน golem อยู่นั่นเองนะ แหม รอฉันก่อน เดี๋ยวฉันจะไปหา มาโกเลมมา นี่ มาแล้วก็ ตีครับ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่แหละ นี่แหละ โอเค มา อุ้ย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  มันตี มันตี แหม ตอนนี้ฉันอยู่ที่สูงแล้วไง เอ็งทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว นั่นไง เอ็งก็ตายแล้ว แหม ดีจริงๆเลย ได้เหล็กมากี่ก้อน เราได้เหล็กมา5ก้อนนะทุกคนนะ ก็พอสำหรับการคราฟของได้เลยนะ โอเคทุกคน เรามาตัดไม้ก่อนนะทุกคนนะ ตอนนี้คือไม้เราก็แบบกำลังจะหมดแล้วไง ก็ตัดก่อน คราฟโล่นะ โอเค แล้วก็คราฟดาบ นะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยทุกคนมันจะมืดแล้วว่ะ เฮ้ยทุกคน ผมเจอ iron ขุดเลย มา นี่ขุดเหล็กก่อนตอนนี้ โอเค อุ้ยทุกคน มันยังมีอีก เฮ้ย เยอะมากอ่ะ เฮ้ย โชคดีมาก โอ้ สุดยอดเลยทุกคน โอเค อ๋อ มีอีกไหม โอเค ยังมีอีก ยังมีอีก โอเค ได้กี่ก้อนละ มา อ๋อ คงจะไม่มีอะไรนะ โอเค มาเผากัน อุ้ย ได้8ก้อนอ่ะ แต่เรายังไม่มีถ่านไง เออ เราจะเผากับอะไร เผากับไม้แล้วกันนะ นี่ โอเค โอเค ได้เหล็กมาแล้ว มา แล้วก็เอามาคราฟเป็น pickaxe นั่นเอง โอเค แล้วก็รอที่เหลือให้เผาเสร็จนะ โอเค ใส่ไม้ไปเยอะเลย โอเค แล้วก็รอที่เหลือแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะที่เราจะไปขุดเหมืองนั่นเองนะทุกคนนะ โอเค ป่ะ เราไปหาถ้ำกันเลยทุกคน ไป let's go ที่ไหนมีถ้ำบ้างเนี่ย ถ้ำมันอาจจะอยู่ข้างบนภูเขาก็ได้มั้ง ไหนลองขึ้นไปดูดิ โอ้ มี creeper ด้วย สวัสดี creeper แหม นายคุณจะไม่ระเบิดฉันใช่ไหม ถ้ำอยู่ไหนเนี่ย เดินหาตั้งนานแล้วนะ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันถ้ำหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะ เฮ้ย เดี๋ยวมีแมงมุมด้วย ขอจัดการแป๊บ โอ้โห อะไรเนี่ย ไหนถ้ำอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้มีถ้ำอยู่ ใช่ไหมวะ มันเป็นถ้ำหรือเปล่า ไม่รู้ โอ้ย แต่มืดมากอ่ะ มืดมาก ไม่มีท็อตอ่ะทุกคน ไม่มีท็อต ที่ไหนมีถ่านหินบ้างอ่ะ โอ้โห มองไม่ค่อยเห็นเลยทุกคน โอ้โห มืดมาก เฮ้ย โอเค เจอถ่านหินแล้ว ขุดก่อน โอเคครับ ท็อต โอเค สว่างขึ้นเยอะเลย โอเค เยี่ยมไปเลย เฮ้ย แต่ถ้ำน่ากลัวมากอ่ะ โอเค เจอถ่านหินด้วย ขุดไปสักหน่อยแล้วกัน ไม่ใช่เราขุดเหมืองอยู่ดีๆ แล้วก็ไปเจอกับ Entity 303 นี่เราแบบ ไม่เอานะ น่ากลัวเกินแบบนั้นน่ะ หวัดดี creeper นายมาอยู่เป็นเพื่อนเราใช่ไหม หวังว่านายคงจะไม่ทิ้งฉันไปนะ โอ้ เหมือนรอยระเบิดเลยแฮะ แต่ไม่ใช่ โอ้ ลึกมากเลย ชึบ เจ็บเลย โอเค ไม่เป็นไร โอเค โอ้ เราเจอไอรอนด้วยทุกคน โอเค ขุดเข้าไป โอเค เยี่ยมไปเลย โอเค มีแค่นี้เองเหรอ โอ้ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย อุตส่าห์ลงมา โอเค เผาก่อนแล้วกัน โอเค อุ้ย ถ้ำน่ากลัวมากอะทุกคน อุ้ย น่ากลัวมากอะ ไม่กล้าลงเข้าไปอะ ไม่กล้าลง ไม่กล้าลง น่ากลัวเกิน โอเค เผาก่อน โอเค เอาตัวคราฟมา โอเค คราฟเป็นหมวกนะทุกคนนะ โอเค ใส่เข้าไป โอเค เยี่ยมไปเลย แล้วก็เหล็กหนึ่งอันก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไร โอเค เก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอเค เรารีบออกจากที่นี่กันเถอะทุกคนนะ ตอนนี้คือแบบมันกำลังจะเช้าแล้วไง มันจะเช้าแล้ว ไป เรารีบออกจากที่นี่กันเถอะ โอเค แล้วก็เราก็จะต่อบล็อกขึ้นไปนะทุกคนนะ ในที่สุดเราก็ขึ้นมาได้แล้วนะทุกคนนะ แหม กว่าจะขึ้นมาได้ เช้าอันสดใส ดีจริงๆเลย โอ๊ย เกือบตก <laughs> โอเค ไป จบคลิป โอเคทุกคนก็เป็นยังไงบ้างนะสำหรับคลิปนี้ทุกคน ก็หากว่าใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยทุกคน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye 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 ทำท่า bye bye ก่อน bye bye เฮ้ย น่ารัก
No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone. No, you'll never be alone, be alone, be alone.